ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ vlogmas อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอิญจะพาทุกคนไปดูเอ่อ Nobel Prize Light Festival นะคะ ก็จะเป็นงานจัดแสดงไฟ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็จะอลังการกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูของปีที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเอิญจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อใครอยากตามไปดูของปีที่แล้วเนาะ ก็เรียกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไปยืนหนาวรอกันเลยทีเดียวว่าแบบเออมันจะฉายจะแสดงเมื่อไหร่นะคะ ยืนสั่นกันอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีหลายจุดจัดแสดงมาก เอิญไม่แน่ใจว่าเอิญจะเก็บครบไหม ซึ่งเดาว่าไม่น่าครบ เพราะว่ามันก็มีหลายจุดจริงๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้เดินจนทั่วเนาะ เผื่อใครอยากมาเที่ยวสวีเดนตอนช่วง December นะคะ เพราะเอิญรู้สึกเหมือนแบบเขาน่าจะจัดทุกปีนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาช่วง December เนี่ยแล้วก็ตรงกับช่วงเทศกาลอันนี้พอดีเนี่ย Nobel Prize Light Festival เนาะ ก็จะมีโอกาสได้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญขอ get ready with me ก่อน แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเออเทศกาลเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนออกไปดูกับเอิญอืมโอเค ไม่มีแดดยังไงก็ยังต้องทากันแดดอยู่ดีนะทุกคน คือเอิญอะลังเลว่าเอิญควรจะใส่คอนแทคหรือว่าเอิญไม่ควรจะใส่คอนแทคทุกคน เพราะว่าเอาจริงคือถ้าใส่คอนแทคอ่ะมันก็จะแอบเคืองตา คือเอิญใส่คอนแทคได้ไม่นาน คือเอิญเป็นคนที่ใส่คอนแทคได้แค่แบบ ไม่เกินห้าชั่วโมงอ่ะมันมันจะเคืองตามากนะคะ ก็เลยแบบหลังๆก็เลยแบบขี้เกียจใส่คอนแทคสลับระหว่างแว่นกับคอนแทคแต่สุดท้ายก็กลับมาจบที่แว่นอยู่ดี เพราะว่ามันสบายตากว่าพอใส่คอนแทคเนี้ยมันแบบสักพักเอิญจะเริ่มตาแห้งนะทุกคน แล้วก็คือแบบพอหยอดน้ำตาเทียมอ่ะมันก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่อะไรเงี้ย เอิญก็เลยแบบ ใส่แว่นก็ได้อะไรเงี้ย ก็กลับไปใส่แว่นนะคะทุกคนแบบไม่มีทางเลือก เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปกันแล้วนะคะทุกคน เอิญคิดว่านี่น่าจะเป็นเวลาเดียวที่เอิญแบบไม่บ่นเวลาที่ข้างนอกมันมืดนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราจะไปดูไฟอะเราแบบมันมืดๆอะคือมันจะสวยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราไปดูตอนที่มันแดดออกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สวย แต่ทีนี้เนี่ยมันมืดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงทุกคน บ่ายโมง <laughs> บ่ายโมงสิบนาที บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะคะ ก็มืดแล้ว เกือบหมดแล้ว ก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันทุกคนไป นี่คือสภาพของคนที่อีกสิบสามนาทีรถมานะคะทุกคน เอิญต้องออกไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทำไมเอิญรู้สึกเหมือนหิมะจะตกเลย เขาเป็นสปอนเซอร์ของอะไร อ๋อ อ๋อ ปีนี้ ปีนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ของ อ่ะ นั่งได้ นั่งได้ ดูไฟดิ สุดยอดมาก อุ่นนะเนี่ย ตรงเนี้ย อุ่น กระเถิบกระเถิบเข้าไป เอามาถ้าเอิญลื่นจับเอิญด้วยนะ <laughs> โอ้ยเนี่ยรถออกมาแล้ว
เออรถไถ
รถจะมาไถ ลานแล้วเราต้องหลบให้เขาไหม
ไม่เขาด้าน เขาด้านนี้เขาเข้าด้าน
Ice skate. I know I know but like we're just gonna wait here.
นี้ เราเราเราตรงนี้ไง
เอ้ยเอ้ยเราเหมือนได้ special special ice ring ice ring แต่ต้องหยุดก่อนไงเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวให้ทุกคนดู ดูความระยิบระยับบนพื้นสิทุกคน พอเอารถหมุนหมุนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดู Window Show Window Show เราเคยมาดูกันตอนมาปีแรกๆ แต่ว่าปีหลังๆเราก็ไม่ได้มาดู เพราะว่าไม่
มันพอดีติดโควิดแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไร
ใช่ นี่เดี๋ยวเอิญพาไปวันก่อนเอิญไป meeting มา แล้วเอิญไปร้านกาแฟร้านหนึ่งที่ แบบจะเป็นร้านที่แบบคนสวีเดนชอบมานั่งนะคะ แล้วก็มาแบบคุยงานกัน แล้วก็มาแบบนั่งทำ การบ้านทำธุรกิจไหม เดี๋ยวจะพาไปดู อุ้ยมูมิน มูมิน ไอ อยู่ตรงนี้ นี่ซ้ายมือ เดี๋ยวให้หมามาดู นี่ร้านนี้ นี่มันเชื่อมกับ เอ็น เค เข้าไปเลยเดินทะลุได้ เข้าไปดูปะ ให้เดินผ่านร้านแล้วก็เดินออก อยากดูปะ เดี๋ยวพาข้ามถนนไปดู
อ่าอันนี้เฉพาะอยู่
อ่า special เราเข้ามาในห้างนะคะ เอ็น เค ห้างเดียวกับที่ตะกี้เราดู Window Show นั่นแหละ แต่ว่าเราเข้ามาเพราะว่ามันอุ่น แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูของด้วย ถังดับเพลิงที่แกลมที่สุดหนูบอกเลยมามี นี่อยากได้ไปตั้งไว้ที่บ้านมาก แต่พอปั๊บมันมีอายุการใช้งานใช่ไหม ใช่ เพราะว่าซื้อไปแล้วถ้าไม่ได้ใช้ก็จะหมดอายุ ควารัง ควารัง มันยังไม่สี่โมงอะไฟมันจะเปิดตอนสี่โมงอะทุกคนเพราะฉะนั้น เปิดแล้วนะคะทุกคน ทุกจุดจะเปิดตอนสี่โมงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ทยอยเปิดไฟแล้ว เจ้าหน้าที่บอกว่าสปินได้อย่างเดียวนะคะ นั่งไม่ได้เพราะว่าน้องเซนซิทีฟมาก เรากำลังเดินไปอีกจุดหนึ่งนะคะ จริงๆ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาก็ bookmark ไว้เหมือนกันนะคะ มันจะเขียนว่า let this be the last time that a child lost his life in war อืม สวีเดนมืดแค่ไหนก็นี่คือคำตอบนะทุกคน มันมืดจริงๆ เวลาที่บอกว่ามืดก็คือแบบมืดนะคะ คือเราเดิน เดี๋ยวเราเดินไปแถว
ย้อนกลับ
ฝั่งย้อนกลับไปตรงท่าเรือ เพราะว่าตรงท่าเรือก็จะมีอีกสองจุด ทุกคนซึ่งมันเป็นสองจุดที่เอิญก็บอกเหมือนกันว่าก็สวยเหมือนกัน ก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเรือกลับบ้านด้วยใช่ไหมหมา
อืม
เพราะว่าเราจะขึ้นเรือกลับบ้านด้วยเราก็เลยจะเดินไปตรงท่าเรือนะคะ ซึ่งนั่นแหละเอิญคิดว่ามันมีสองจุดนะแต่มาเห็นจุดเดียวเหรอ
ก็เห็นจุดเดียว
แต่เอิญน่ะเห็นสองจุดเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วอีกที่หนึ่ง อู้
ก็อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะนอน แล้วก็ที่พูดเสียงเบาเพราะว่าที่บ้านหลับหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมากินวิตามินก่อนแล้วค่อยนอน อืม ก็จะมีเลี้ยง จันทร์ถึงศุกร์ เยอะไหม เออไม่ได้นับว่ากี่เม็ดเลย มันกินไม่หมดทุกคน มันเยอะ อีกครึ่งหนึ่ง อืม เหมือนช่วงนี้มันจะไม่ได้กินวิตามินดี คือมันเป็นช่วง winter แล้วก็คือถ้าใครอยู่เมืองหนาวอ่ะ เขาจะ recommend ให้กินวิตามินดีทุกคน เพราะว่าร่างกายเราขาดอะ คือเราไม่โดนแสงแดดเลย เดี๋ยวเรามาลงสกินแคร์ก่อนนอนก่อนนะคะ แล้วก็เอิญว่าเอิญจะไปดูซีรีส์ หมดแล้ว มีใครไม่ชอบขวดแบบนี้ไหม คือเอิญรู้สึกว่ามันบีบไม่ค่อยออก คือเอิญรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ข้างในแต่ว่ามันบีบไม่ออกแล้ว โอ๊ะ บีบยากมากทุกคน บีบยากมากๆ อันนี้เดี๋ยวก่อนนอนเราจะมาสวดมนต์กันนะคะทุกคน ก็ สวดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งดูซีรีส์ เพราะว่าบางทีเอิญแบบ มีเกเรนะคะ ก็คือแบบว่าพอดูซีรีส์จนแบบดึกเริ่มง่วงใช่ไหม บางทีก็ไม่อยากสวดใช่ปะ เปิดบทสวดมนต์นะคะ มันยังจำไม่ได้บางบท อืม